สไตล์บ้านๆสเปคฝรั่ง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองและเด็กๆทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์อนุบาลหนึ่ง โรงเรียนการกุศลในพระพุทธศาสนาวัดในวังพระรามหลวงค่ะ อ่ะ สวัสดีเช้าวันใหม่ค่ะเด็กๆจ๋า
ตื่นกันหรือยังคะเช้าวันใหม่นะคะ เราเรียนกันหน่วยเดิมนะคะ หน่วยหน่วย
ยังอยู่ในหน่วยหนาวกายใจอุ่นนะคะในสัปดาห์นี้
หนาวกายใจ อุ่นนะคะ เกี่ยวกับฤดูหนาวนะคะคลิปนี้
อ่า เด็กๆเด็กๆเอาหนังสือธรรมชาติรอบตัวขึ้นมาเลยจ้า สำหรับวันนี้นะคะเด็กๆเรียนเรื่องสิ่งที่ช่วยให้อบอุ่นอบอุ่นในฤดูหนาวมีอะไรกันบ้าง เด็กๆมาดูสาระเรียนรู้สำหรับวันนี้กันเลยค่ะลูกยังอยู่ในหน่วยหนาวกายใจอุ่นสาระเรียนรู้สำหรับวันนี้นะคะเด็กๆเรียนรู้เกี่ยวกับเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายและสิ่งที่ให้ความอบอุ่น อย่างเช่นเสื้อกันหนาวหมวกไหม
หนา ว ไหมพรม
พรมเสื้อแขนยาว
เสื้อแขนยาว กางเกงขายาว
กางเกงขายาว ผ้าพันคอแล้วก็ถุงเท้านะคะอุปกรณ์ทั้งเหล่านี้จะช่วยให้เด็กๆอบอุ่นในฤดูหนาวนะคะอ่าเราไปดูภาพกันเลยนะคะเชื่อมโยงจากสาระเรียนรู้วันนี้ก็คืออยู่ในแบบแผนนักเรียนแล้วนะคะ
ถุงเท้า
เอ่อสิ่งที่ช่วยให้อบอุ่นในฤดูหนาวมีอะไรกันบ้างอ่า ดูอันที่หนึ่งเลยนะคะ
เขาบอก
คุณครูแอนนาคะมันคืออะไรคะภาพที่หนึ่ง
อันที่หนึ่งเป็นหมวกนะคะ
อ่า
หมวกไหมพรมนะคะลูก
เป็นหมวกไหมพรมนะคะขวามือค่ะ
มันเป็นหมวกอันนั้นคือปลาหมวกเออหมวกไหมพรมคล้ายๆหมวกคริสต์มาส
หมวกไหมพรมค่ะ ใช่ใช่แต่มันเป็นหมวกไหมไหมหมวกถักไหมพรมขวามือเป็นอะไรคะ
เสื้อกันหนาวนะคะ
เสื้อกันหนาวที่มันหนาๆนะคะมันจะได้อุ่นๆนะคะลูกอ่าดูมาดูข้างล่างกันเลยค่ะกางเกงอะไรลูก
กางเกงขายาว
อ่าใช้กางเกงขาสั้นได้ไหมคะฤดูหนาว
ไม่ได้นะคะ
อ่า ไม่ได้นะคะขายาว
กางเกงขาสั้นเหมาะกับฤดูร้อนนะคะ
ฤดูร้อนนะคะขาสั้นเพราะเด็กๆได้เรียนไปแล้วนะคะอันสุดท้ายคืออะไรคะ
ผ้ากัน
ผ้าพัน
พันคอ
คอนะคะจะได้อุ่นนะคะลูกอ่า สรุปว่ามีหมวก ไหมพรมมีเสื้อกันหนาวที่หนาๆนะคะแล้วก็มีกางเกงขายาวแล้วก็มีผ้าพันคอ
คอ
อ่าทั้งหมดเหล่านี้จะสัมพันธ์กันในฤดูหนาวเป็นสิ่งที่ช่วยให้อบอุ่นนะคะแต่แบบวันนี้ฟังคุณครูนะคะ
หนา ว อุ่นร่างกาย
เด็กๆดูสองภาพข้างบนก่อนมีคำสั่งมาว่าเสื้อ เสื้อ อ่า ระบายสีอันไหนคะซ้ายมือหรือขวามือคะ
ระบายสีไหนลูก
อ่าระบายสีเสื้อนะคะ โอเคนะคะต่อมาเด็กๆมาดูข้างล่างเลยค่ะมีคำว่ากางเกง
กางเกง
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 อ่าให้ลูกระบายสีอะไรคะ กางเกงนะคะมีคำว่ากางเกงก็ระบายสีกางเกง แล้วที่เหลือหมวกไหมพรมกับผ้าพันคอ ลูกต้องระบายสีไหมคะ
ไม่ต้องนะคะ
ไม่ต้องนะคะอ่า ให้ระบายสีภาพให้สัมพันธ์กับคำนะคะคำที่หนึ่งว่าคำว่าเสื้อ คำที่สองคำว่ากางเกงอ่าสรุปว่าลูกระบายสีอะไรบ้างคะ ระบายสีเสื้อกันหนาวและระบายกางเกงขายาวแค่นี้ง่ายนิดเดียวไหมคะ อ่าแบบฝึกแบบฝึกวันนี้ง่ายมากเลยอ่าเด็กๆไปต่อกันในวิชาภาษาไทยกันเลยค่ะลูก เอาหนังสือภาษาไทยขึ้นมาเลยจ้า อ่ามาเปิดหน้าแบบฝึกกันเลยนะคะเด็กๆยังอยู่ในพยัญชนะไทยสี่สิบสี่ตัวเหมือนเดิมนะจ๊ะ
ชนะไทยสี่สิบสี่ตัว เด็กๆเปิดหน้าที่สิบหกเลยนะคะ
อ่า
อ่ะ อันนี้ตัวอะไรคะแบบนี้
อ่า
ยอหญิงยอนะคะ
ยอหญิงยอ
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 ยอหญิงยอนะคะ
อ่า
อ่ะวันนี้เด็กๆครับตามรอยเส้นประนะคะโดยใช้ดินสอนะคะยอผู้หญิงนะคะโดยให้เด็กๆนะคะจับดินสอเป็นนกกระจิบก่อนนะคะไม่ตามดินสอนะคะดูครูปามนะคะ อ่า แล้วก็เริ่มจากให้เด็กๆดูลูกศรก่อนนะคะอันนี้ก่อนนะคะ อ่าม้วนหัวก่อนแล้วก็ลากขึ้นมานะคะแล้วก็ลากออกไปนิดนึงแล้วก็โค้งลงมานะคะแล้วก็โค้งแล้วก็เฉียงไปด้านขวามือแล้วก็ขึ้นลงมาขึ้นไปเลยนะคะอ่าหลังจากนั้นมันมีด้านล่างด้วยนะคะอ่ะ ให้เด็กๆม้วนหัวนะคะ แล้วก็โค้งมาแบบนี้นะคะก็คือยอหญิงนะคะ
อ่าเมื่อเด็กๆฝึกเขียนเรียบร้อยแล้วให้เด็กๆเขียนตามเส้นประ ที่ยอหญิงข้างล่างด้วยนะคะ
เขียนให้หมดทุกตัวเลยนะคะ
อ่าเขียนให้หมดทุกตัวเลยนะคะแต่ลูกไม่ต้องรีบนะคะต้องเขียนช้าๆจะได้เส้นที่สวยงามเมื่อเด็กๆเขียนเส้นเขียนตามรอยเส้นประเสร็จเรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมระบายสีรูปผู้หญิงด้านขวามือกันด้วยนะคะ แต่คุณครูอยากย้ำอีกนิดนึงให้เด็กๆใช้สีหลายๆสีในการระบายสีภาพนะคะอ่าอย่างเช่นดอกไม้สีชมพูพื้นสีเขียวว่าเป็นพื้นหญ้า
พื้นหญ้า
อ่าผู้หญิงใส่เสื้อสีชมพูกางเกงสีน้ำเงินผมสีน้ำตาลหรือว่าสีดำอันนี้คือการใช้หลายๆสีนะคะลูก อ่า สำหรับแบบฝึก ภาษาไทยก็จบแค่นี้นะคะ ให้เด็กๆไปฝึกเขียนแล้วก็ระบายสีให้เรียบร้อยนะคะอ่าสำหรับวันนี้การเรียนการสอนก็ได้จบลงแล้ว เจอกันใหม่กับคุณครูปามและคุณครูแอนนากันในวันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้ลาไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ
ไอผิวสีแทนเด้อบ่แม่นสีดำ มีงานประจำขับเจ็ตสกีห่วงห่วงยางก็พอมีให้เช่าแต่